เดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายที่พี่ปันจะทำงานเป็นพยาบาลที่นี่นะคะ ก็เลยอยากจะทำอะไรที่
อ่า
เป็นความเป็นไทยของเราให้เพื่อนๆที่ทำงานได้จดจำเรานะคะ ก็ทำข้าวเหนียวสังขยานะคะ โดยการเอาไข่เป็ดมาแล้วก็น้ำตาล น้ำกะทินะคะมาผสมให้เข้ากันนะคะ เป็นสูตรเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆนะคะ พี่ปันก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านอาหารมากนะคะ แล้วก็เอามาทำให้เพื่อนๆได้ทานนะคะ ซึ่งโชว์ความเป็นไทยของเรานะคะ เสร็จแล้วก็เอาสังขยามานึ่งนะคะ แล้วก็ทำนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ง่ายๆนะคะ แช่ข้าวเหนียวไว้ สามสี่ ชั่วโมง แล้วก็เอามานึ่งนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ น้ำตาลเกลือนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ข้าวเหนียวในส่วนล่าง เสร็จแล้วก็เอามาจัดใส่เป็นกล่องอย่างนี้นะคะ กล่องเล็กๆนะคะ แต่ละคนก็จะได้หยิบกลับไปทำ ไปทานเองที่บ้านนะคะ แล้วก็ได้ผลเกินคาดเลยนะคะ เพื่อนๆชอบกันมากเลย ทำไป สามสิบแปด กล่องนะคะ ก็คือหมดแค่นั้นเลยนะคะ ต่างคนต่างหยิบบางคนก็แอบหยิบไป สองสาม อันด้วยนะคะ แล้วก็หมดภายในสักสิบนาทีเอง